โดนกับตัวเองค่ะ วันนี้มีเรื่องเล่าให้ฟัง พืชชนิดนี้นะคะ น่าจะเป็น น่าจะเรียกว่าโหรา ถ้าภาคใต้เนี่ย บอนที่สามารถกินได้เขาเรียกว่าอ้อดิบ แม่แหวนซื้อมาจากตลาดค่ะ แล้วเอามาทำอาหารแกงกุ้ง ปรากฏว่าเมื่อเช้าต้นกล้ากินเข้าไปคำแรกต้นกล้าก็คายเลยค่ะ แล้วบอกว่ามีอาการเจ็บแปรบในปากแล้วก็ลำคอ แม่ก็คิดว่าลูกเองอาจจะคออักเสบ ไม่สบาย นะคะ ก็เลยโอเคให้กินน้ำแล้วก็ไปโรงเรียนตอนนี้ก็เช็คอาการต้นกล้าบอกว่าดีขึ้นแล้ว เพราะว่าต้นกล้าเนี่ยไม่ได้กินข้าวต่อ แต่ว่าข้าวคำนั้นคือข้าวที่เป็นแกงโหรา แกงตัวเนี้ยกับกุ้ง แม่แหวนเองก็กลับมาแล้วกินด้วยตัวแม่เองค่ะ คำแรกเหมือนกันคายเลย เสิร์ชหาข้อมูลก็รู้ว่ามันคือพืชมีพิษ เรียกว่าโหรา แล้วแต่ว่าศัพท์ท้องถิ่นเรียกว่ายังไง เพื่อนๆเวลาซื้อในตลาดพืชชนิดเนี้ยระวังถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะ หรือว่าใครเองซื้อแกงที่เป็นแกงอ้อดิบยังไงก็ดูนิดนึง เพราะว่าไปดูข้อมูลมันอันตรายสำหรับคนที่แพ้มาก ส่วนแม่แหวนเองก็คือพยายามกินน้ำ มะนาวกินน้ำเย็นนะคะ ตอนนี้เองก็อาการดีขึ้นแล้วค่ะ ไม่ยังไม่ได้ไปหาหมอเนาะ ยังไงขอบคุณสำหรับทุก ความห่วงใยด้วย